สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยรัฐบาลนะครับสำหรับในงวดของวันที่นะครับสิบหกพฤศจิกายนนะครับก็ล่าสุดนะฮะก็จะเป็นในปกสลากชุมชนนะก็จะเป็นปกชุมชนสุดท้ายนะฮะของในปีนี้เป็นปกสลากชุมชนปีที่หกนะครับชุมชนบ้านแหลมมะนาวนะครับระนองซึ่งสังเกตดูแบบนี้นะครับปกแบบนี้ก็ไม่มีคนอีกแล้วนะครับเนาะซึ่งก็มันก็จะมีปกที่มีคนไม่มีคนนะครับนี่ล่าสุดก็จะเป็นในปกที่ไม่มีคนเลยนะครับปกติมันก็จะมีอยู่คนสองคนนะครับสามคนนี่ห้าคนสี่คนนะครับเนี่ยเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยสองคนแบบเนี้ยนะครับซึ่งมันเลขมันออกคล้ายๆกันนะฮะอย่างยกตัวอย่างที่เนี่ยมันมีสองคนนะฮะสองคนแบบเนี้ยก็นะครับมันก็มีเด่นเก้าเหมือนกัน เนาะอืม เนี่ยสองคนอีก มันก็ออกคล้ายๆกันนะฮะเนาะอ่ะมาดูในล่าสุดแล้วกันนะครับไม่มีคนเลยนะก็เริ่มตั้งแต่ในงวดนี้เลยนะครับก็ตั้งแต่ในปีหกเจ็ดนะครับซึ่งนะฮะออกไปนี่ก็จะเป็นนะฮะ ในที่ในหกหก หกหกสองสามเจ็ดนะมันจะออกเลขเดิมไหมเพราะว่าครั้งก่อนก็ออกเลขเดิม อันนี้ก็มากุมภาแล้วเนาะนะครับก็จะเป็นในที่ในสาม เจ็ดเจ็ด ห้าศูนย์เนี่ยนั่นแหละในครั้งล่าสุดเนี่ยที่ออกเจ็ดเจ็ด นี่ก็ออกเหมือนกันกับในงวดนี้ นะฮะ อ่ะถัดไปนะครับก็จะเป็นในที่ เดือนมีนานะฮะก็ห้า ห้าหกสามนะแล้วก็สามสองนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในที่สิงหาเนาะแปด ห้าสองแล้วก็ห้าศูนย์นี่ อ่าเนี่ยมันเริ่มมาจากในงวดนี้แล้วนะที่ที่ออกเลขเดิม แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ในแปด หกห้าแล้วก็หกสามนี่ก็หกสามเลขเดิมก็ห้าศูนย์เลขเดิมนะครับแล้วก็ถัดมานะครับ เก้าเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเจ็ด นี่ แล้วก็ในล่าสุด ไม่มีคนนะครับหรือว่าอาจจะออกเลขเดิมอีกนะครับถ้าไล่ดูตามวันตามเดือนนะฮะ อ่ะมาจากในงวดนี้แล้วเนาะที่เป็นเลขเดิมนี่ห้าศูนย์เอาของในงวดนี้มาออก หกสามก็เอาของในงวดนี้มาออก แล้วก็เจ็ดเจ็ด สังเกตว่า มาล่างทั้งนั้นเลยนะฮะสลับในที่ในสามงวดก่อนหน้านี้ที่เป็นปกนะครับชุมชนที่ไม่มีคนเลยนะฮะ ก็ลองมาสังเกตดูว่าทำไมมันออกเหมือนกันนะครับเนาะอ่ะดูในงวดที่ออกล่าสุดนะครับที่ออกเจ็ดเจ็ดเนาะ อ่ะทำไมมันเหมือนกันมันมีอะไรเหมือนกันไหมมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเหมือนกันนะครับอ่าผิดงวดผิดงวดอืมนะ มีนากุมภาต้องงวดนี้สิ อ่ะนี่แหละนะครับ ทำไมมันออกเลขเจ็ดเจ็ดเหมือนกันนะก็เท่าที่ดูแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนกันนะครับ เนาะ มันก็แตกต่างกันเลยนะครับอย่างเช่นดูรูปดูนู่นดูนี่ นะครับเสื้ออันนี้มีเสื้ออันนี้ก็ไม่มีเสื้อนะครับ เนาะ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่บ่งบอกว่ามันจะออกเหมือนกันนะครับ แต่เท่าที่ดูแล้วนะฮะดูตามสถิติในตรงนี้แล้วนะครับก็ในตรงในหลักสิบเนี่ยถ้าเพิ่มแต้มลดแต้มเนี่ยก็จะมาเลขเด่น นี่หลักสิบก่อนหน้าอ่ะหก หกนะก็จะเพิ่มแต้มลดแต้มนี่ห้าหกเจ็ดอ่ะก็มาห้ามาเจ็ด อันนี้เหมือนกันนะครับเอางวดก่อนนะเจ็ด เพิ่มแต้มลดแต้มเป็นหกเจ็ดแปดนะก็มาหก อันนี้หกนะก็จะเพิ่มแต้มเป็นเจ็ดลดแต้มมาเป็นห้า ห้าหกเจ็ดอ่ะก็มาห้า มาตรงฝั่งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับมาตรงลดแต้มทั้งนั้นเลยแล้วก็อ่าห้าเนาะอ่ะห้า เพิ่มแต้มลดแต้มสี่ห้าหก แล้วก็มาในที่ในห้ามาหก แล้วก็ในครั้งล่าสุดเนี่ยหก เพิ่มแต้มลดแต้มห้าหกเจ็ดนี่ก็มาเจ็ด อืม แล้วก็ในล่าสุดเนี่ยก็ต้องนำในงวดที่แล้วนะที่เป็นงวดล่าสุดนะก็คือใน งวดเดือนล่าสุดก็คือเดือนตุลานะครับนี่ที่ที่ที่เป็นปกสลากที่ ไม่มีคนเลยนะฮะนี่มีแต่หุ่นนะอ่านะฮะ มันเป็นเหลียวเห็นเป็นคนติ <laughs> ไม่มีนะฮะไม่มีนะ เจ็ดแปดหกหกเจ็ดแปดนะฮะเน้นๆเลยในงวดนี้ถ้าถามผมว่ามันจะมาในเลขไหนนะครับสามตัวมันเยอะไปก็เท่าที่สังเกตดูนะครับในช่วงแรกๆเลยนะครับอันนี้มันมาห้าอ่ะอยู่ในฝั่งนี้แล้วก็มาหกอยู่ในฝั่งนี้แล้วก็มาห้า สามงวดติดๆที่อยู่ในฝั่งนี้นะครับแล้วมันก็อ่ะเริ่มมาฝั่งนี้แล้วนะครับเป็นหก แล้วก็เจ็ด อืมแถมมาบนมาล่างเลยก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยแปด จะมาบนมาล่างหรือเปล่าเพราะว่าในงวดที่แล้วแปดก็มาทั้งเก้าแปดแล้วก็แปดเจ็ดทั้งบนทั้งล่างเลย ก็ไม่แน่อาจจะมาอีกหรืออาจจะออกเลขเดิม แปดเก้าก็ได้นะครับแปดหกก็ดีนะเลขคศเลขเลขพศนะฮะ เนี่ย เนาะ ห้าหกห้านะเออนะเนี่ยมันมา ห้าหกห้า ล่าสุดเป็นหกเจ็ด นะเออมันมา มาหกนะมาเจ็ดเนาะมันก็ต้องมาแปดเนาะเออมันก็ต้องเรียงกันมานะครับหรือว่ามันจะมาหกอีก ก็ได้เนาะอืมหกมันก็ มาเยอะอยู่เหมือนกันนะหนึ่ง สอง สามอ่ะมันเว้นงวดมานะครับก็มีโอกาสได้นะที่จะมาหก หกมางวดนี้ งวดนี้ไม่มานะหกมามาหกสองมาหกสามงวดนี้ไม่มีหกนะครับอ่ะงวดนี้มีหกอ่ะเช็ดไปสิ <laughs> เนี่ยหกสาม หกสอง หกสาม หกห้า อืมอืมอยู่ในนี้ไม่มีหกสี่เลยนะ หกสามมาหกห้าเลยแล้วก็หกสองอ่ะถ้าหกจะมาจริงๆก็ เลขเดิมไหมหกสามก็ยังออกสองครั้งเลยนะก็ต้องเป็นหกสอง แล้วก็ นะครับ อ่าแล้วก็ต่อไปนะฮะก็อาจจะเป็นในที่ในหกห้ามาอีกไหมนะอ่าหกสามก็ ออกมาสองรอบเลยเนาะ ก็ใกล้เคียง หกสอง หกสาม หกห้าก็มีหกสี่นะ หรือหกหนึ่ง อืมนะหลังๆนี่เลขออกเลขเดิมหกหนึ่งก็ออกไปงวดก่อนหน้านี้นะที่หกบนหกล่าง นะก็ลองนำไปลุ้นด้วยกันนะฮะสำหรับในที่ในล่าสุดนะครับแต่ที่เน้นๆเลยก็จะเน้นไปในที่ได้เด่นแปดนะฮะเนาะจะเป็นแปดไหนหรือออกแปดเจ็ดตัวเดิมนะเพราะว่านั่นแหละไล่ดูตั้งแต่ในที่ในห้าศูนย์ หกสาม เจ็ดเจ็ด ห้าศูนย์ก็เป็นเลขเดิมนะครับหกสามก็เป็นเลขเดิมแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะก็เป็นเลขเดิมนะมันก็วนออกอยู่ในแค่สองงวดนี้นี่เอง ห้าศูนย์ก็ไปแล้วหกสามก็ไปแล้วเจ็ดเจ็ดก็ไปแล้วเหลือสามสองอ่ะ เป็นเลขเดิมสามสองถ้าซื้อก็ซื้อล่างเนาะเพราะว่ามันมาล่างทั้งนั้นเลยนะเลขเดิมสามงวดก่อนหน้านี้ ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีในนี้เลยนะก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับก็เป็นเพียงสถิติในเลขที่ออกนะฮะเพราะว่าล่าสุดก็เป็นในปกสลากที่ไม่มีคนนะฮะไม่มีคนเลยนะก่อนหน้านี้ก็นะครับไม่มีคนเหมือนกันผ่านมาแล้วในที่ในนะครับหกงวดนะหกงวด โดยเฉพาะในครั้งล่าสุดที่ออกเจ็ดเจ็ดนะก็ออกเหมือนกันกับในครั้งก่อน อ่ะถ้าดูว่าทำไมมันออกเหมือนกันปกสลากมันมีงวดไหนที่เหมือนกันไหม อ่ะเจ็ดเจ็ดที่ออกเจ็ดเจ็ดอ่ะนี่ที่มันออกเหมือนกันแล้วก็ ห้าศูนย์ แล้วก็ในที่ในห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันกับในตรงนี้เนาะ อ่า เนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะ รูป แล้วก็มีหกสาม หกสาม อ่ะที่หกสามเหมือนกัน เนี่ย มันก็ไม่ไม่ได้เหมือนกันเนาะรูป อืมหรือว่าจังหวัดมันใกล้กันไหมมันก็ไม่ใกล้นะ <laughs> แต่มันก็ออกเหมือนกันนะฮะ อ่ะรอบนี้จะออกเหมือนกันกับในงวดไหนหรือนะครับจะออกนะครับเลขอื่นนะอ่ะยังไงก็สมาชิกก็ลองนำไปพิจารณากันดูเลยกันนะครับปกสลากล่าสุดก็จะเป็นในรูปแบบนี้แหละนะครับหรือใครมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามานะครับมาแชร์มาแบ่งปันข้อมูลกันได้นะฮะหลายๆท่านก็เห็นมันมีเรืออ่ะมีเรือก็อ่ะอาจจะออกเหมือนในงวดนี้ไหมก็มีเรือเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้ามันไม่ได้เป็นปกชุมชนมันมีเรือมันเคยมีไหมมันก็เคยมีนะครับนี่เลยนะ อืม เนี่ยมีเรือ ห้ามาบนเจ็ดมาล่างไหม เนาะ บังเอิญหรือเปล่านะ <laughs> นะนี่ก็มีเรือเหมือนกัน อันนี้ก็มีเรือนะแต่เป็นปกอ่าท่องเที่ยวเมืองรองนะชุมชนเหมือนกันนะเป็นปกชุมชนเหมือนกันนะครับเนี่ย เนาะเนี่ยหรือว่ามันจะออกเหมือนในงวดนี้เลยห้าแปดสาม ห้าสามแปดแล้วก็เจ็ดสาม เนาะหรือว่าเจ็ดจะมาล่างอีก อ่ะคนจะถูกนะฮะซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะไม่จำเป็นต้องไปจับไปหลายตัวนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีกับในปกสลากล่าสุดนะครับเป็นปกชุมชนบ้านแหลมนาวจังหวัดระนองนะครับเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ